ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MXI TV นะครับวันนี้ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟใหม่นะครับกับเซิร์ฟที่มีชื่อว่าเซิร์ฟ JR City นะครับเซิร์ฟนี้เล่นฟรีทั้ง พี ซี กับมือถือเลยเนาะโอเคมาเราเดินเข้ามาให้เรามาเดินรับของขวัญตัวนี้นะครับให้กด N นะครับเพื่อรับของขวัญเลยนะฮะ ก็จะได้เป็นมือถือบวกหนึ่งนะแล้วก็จะปองอีกหนึ่งแล้วก็หมัดไฟนะครับก็มาดูกันนะกดไว้เปิดประตูนะ อ่าเรื่องที่สอง inventory น้ำเปล่านะครับพิซซ่ามือถือกระชับปองนะครับ แล้วก็หมัดไฟกระชับปองนี้เป็นกระชากระชับปอง <coughs> กาชาปองสุ่มรถนะ อ่าเดี๋ยวเราดูกันดีกว่า อ่าเรามาเปิดดูนะทุกคน อ่า เป็นรถสปอร์ตนะทุกคนดูสวยๆอย่างเงี้ยเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะได้รถอะไรนะทุกคน อ่า เราแป๊บนึงนะทุกคนนะ โอ้ได้รถบัตเตอร์มาทุกคนโอเค มาเราวิ่งมาข้างล่างเนี่ยโอ้โห map ก็จะ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็น น้ำพุนะครับที่เอ้า มัน bug เหรอ อ่าโอเคตรงนี้ก็จะเป็นที่ซื้อของต่างๆนะก็มาซื้อกันได้มาดูเองว่ามีอะไรกันบ้างนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เบิกรถนะครับ กด H นะครับเพื่อเบิกรถได้ก็จะมีหลายที่นะสำหรับคนที่แบบว่าวิ่งมาเยอะๆแล้วก็มาแย่งกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีแยกกันนะ โอเคแล้วก็เบิกรถไปเลยนะครับเราได้เป็นรถบัตเตอร์มาแน่ ได้แบบนี้ครับกด N นะครับ เพื่อสตาร์ทรถได้นะทุกคน นี่อย่างนี้เลยนะครับทุกคนโอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สถานที่ต่อไปกันดีกว่าทุกคน let's go โอเคนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอ่างานแรกนะเป็นงานผิดกฎหมายนะครับ ก็แอดมินเขาบอกว่าให้มารีวิวงานผิดกฎหมายก่อนเนาะตรงนี้ก็จะเป็นกัญชานะครับ ก็ ต้นเหมือนของจริงเลยนะ <laughs> ก็สามารถกด N นะครับ เพื่อทำได้นะครับ ก็ เวลหนึ่งนะผมว่าเอ้ยเวลหนึ่งทำได้เลยเหรอ เอ้ยเจ๋งนะเวลหนึ่งทำได้เลย นะครับเวลหนึ่งทำได้เลยก็หลอดจะแสดงอย่างนี้เลยนะก็ เท่มากๆเลยนะครับ แล้วก็ เลเวลหนึ่งก็ทำได้นะครับทุกคน เออ เวลหนึ่งทำได้เลยนะทุกคนโอ้โหเจ๋งมากเลยโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สถานที่ต่อไปกันนะทุกคน ก็งานดำต่อมาครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จกโคเคนนะครับ ก็กด N นะครับ เพื่อจกโคเคนได้เลยนะครับ ก็ มันจะมีบ้านอยู่ติดๆกันเลยนะอ่า แต่แอดมินไม่ได้น่าจะแอดมินไม่ได้เอาออกนะ ก็มันน่าจะเด้งเด้งเข้าบ้านด้วยนะ เพราะมันเป็นบ้านสำหรับซื้อนะแบบ คนเดียวนะครับ ก็โอเค ก็เมื่อเราเด้งเข้ามาอย่างนี้นะสอนวิธีออกไปเดินก็ให้เรากด N ออกไป อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคทุกคน บ้านนี่ราคาเท่าไหร่เนี่ย บ้านน่าจะยังไม่ได้ทำมั้งนะทุกคนนะ โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สถานที่ต่อไปกันดีกว่าทุกคน ก็สถานที่ต่อมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าแลกเงินแดงนะครับ ให้เรากด N นะครับ เพื่อแลกได้นะครับ ก็สำหรับใครมีเงินแดงนะครับ ก็ไม่บอกว่าอยากมีเงินแดงแต่อยากแลกเป็นเงินเขียวก็สามารถมาแลกตรงนี้ได้นะครับ ก็ จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเดทการแลกนะฮะก็โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สถานที่ต่อไปกันดีกว่าทุกคน ก่อนนะครับเมื่อกี้เราก็ไปงานดำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นงานขาวบ้านตรงนี้ก็จะเป็นงานฆ่าวัวนะครับ ให้เรานะครับกด N นะครับเพื่อฆ่าวัวได้นะครับ ก็ถ้าทางฆ่าวัวก็จะประมาณนี้ครับหลอดแดงๆเต็มจอเลยนะครับ ก็เท่ๆนะครับ ก็เมื่อเราได้วัวนะครับ ให้เราวิ่งมาตามผมเลยนะวิ่ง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 มาตรงนี้นะครับ อ่าวิ่ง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 มาเลย วิ่งมาเรื่อยๆนะครับ ทุกคน อ่าวิ่งปุ๊บให้เราเข้าบ้านหลังเนี้ยเออเออให้เราเข้าบ้านหลังเนี้ยไป อ่าให้เรากด N นะให้เรากด N เหมือนเดิมนะครับ ก็มันจะทำการฆ่าวัวนะครับ ก็ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็ นะครับ ก็จะได้เนื้อวัวมาหนึ่งชิ้นนี่ก็สามารถเข้าไปขายได้เนื้อวัวเนี่ย ผมแนะนำเลยนะครับ ก็ให้มาฆ่านะเพราะมันได้เงินดีนะครับ ก็งานในเซิร์ฟเวอร์เยอะมากนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สถานที่ต่อไปกันดีกว่าทุกคน ก็สถานที่ต่อมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บแอปเปิลนะครับ ก็สามารถมากด N เก็บแอปเปิลได้เลยนะครับ ก็ ถ้าทางเก็บแอปเปิลก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มาเก็บแอปเปิลกันได้นะครับ ก็ใครอยากแบบชิวๆอะไรอย่างเงี้ยก็มาเก็บแอปเปิลดูนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มด้วยนะหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ มันก็จะเพิ่มเป็นพวกหนึ่งพวกสองพวกสามอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ก็โอเคนะครับ งานต่อมาภายในเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้จะเป็นงานฆ่าไก่นะครับ ก็ไม่ได้เป็นตัวไก่นะ จะเป็น อ่าเล้านะให้เรากด N นะเพื่อฆ่าไก่นะครับ ก็ ฆ่าไก่ก็จะเร็วๆแบบนี้เลยนะครับ หลอดพุ่งปรี๊ดพุ่งปรี๊ดเลยนะทุกคน โอเคเมื่อเราได้เนื้อไก่เรียบร้อยนะ ให้เราวิ่งมาตามผมเลยนะครับ วิ่งมาเรื่อยๆเลยนะครับ อ่า ถ้าใครมีมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์นะก็สามารถขี่มาได้นะ มันจะมีเป็น process นะตรงนั้นอ่า ให้เรากด กด กด N นะ เพื่อ process นะ เขาเรียกว่า process ป่ะ น่าจะเรียกว่า process ละมั้ง อ่า นะทุกคน ปึ๊บ ก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มด้วยนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สถานที่ต่อไปกันเลย ก็ตอนนี้นะถึงสถานที่ต่อมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นงานตัดไม้นะครับ ก็เมื่อกี้ผมได้ซื้อเลื่อยมาแล้วนะ ก็ให้เราเลือกไปที่เลื่อยของเราเลยนะ อ่า นี่เมื่อเรา ได้เลื่อยมาปุ๊บนะ ให้เรานะครับ วิ่งมาที่ อ่า ไม้ มันอยู่ไหนวะ เอ๊ะ ผมลืมมาไม้มันอยู่ไหนอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปดูก่อนนะ อ่า ไม้ไม้ไม้ อ่า นี่นี่ไม้ไม้ไม้ ไม้ก็จะต้นแบบนี้เลยนะครับ ให้เรากด N ได้เลยนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สถานที่ต่อไปกันทุกคน